อ่ะ ก็ขอสวัสดีชาว 9yin ทุกท่านเลย โอเควันนี้ ผม เตรียมจะออกจาก สำนักนิกายสำนักสันโดษแล้วเนาะ โอเคเรามาดูในส่วนของการออก สำนักเนี่ยมันมี ด้วยกันหลายอย่าง คือตรงนี้คืออะไร จุดแรกคือณตอนนี้นะณตอนนี้ ซึ่งอยู่ในระหว่างปาน3ไปปาน4เนี่ย ตอนนี้มันยังไม่เปิดให้ทรยศ ออกไป ข้างนอกโอเคนะมันยังไม่เปิดทรยศให้ข้างนอกคือเราสามารถเราอยู่เสื้อแพงเราทรยศ ไม่ใช่ทรยศเราอยู่เสื้อแพงเรามาเข้า อะไรนะดาบโลหิตแล้วเราสำเร็จวิชากับเสื้อแพง โอเคเนาะ ได้แค่นั้นคือไปมาแค่นั้น เราจะอยู่สำนักอื่นแล้วลงเขามาเข้ากับ นิกายหนึ่งที่ไม่ใช่สำนักนิกายพันธมิตรกับสำนักเราเนี่ยยังเข้าไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เปิดโอเคเนาะเพราะว่าตอนนี้มันต้องรอให้อัพปานสี่เข้ามาก่อนมันถึงจะเปิด การกลับสำนักของ ดาบโลหิตก็อยู่ที่ตัวนี้เลย มาอยู่แถวๆเนี้ยมันจะเขียนว่า เนี่ย เจ้าที่ แลก skill สำนักโอเคณตอนเนี้ยแลก skill สำนักเนี่ย เห็นไหม มันจะมีให้แลก มันจะมีให้ถึงขั้น 7โอเคเนาะขั้น7น่าจะขั้น7ขั้น7นะเฉพาะ เซต1เซต2เซต3นะจะมีแค่นั้น โอเคสำหรับ เราที่เป็นเฮ้ย ผมเข้าอยู่ดาบโลผมอยากไป เสื้อแพงเลยโดยที่ว่าไม่ต้องไปไอ้นี่ แล้วระหว่างนี้เราก็เรียนวิชาเสื้อแพงก็ได้โอเคเนาะแต่ถ้าเกิดเราเรียนแล้วเราไม่เข้าเสื้อแพงเนี่ยเราทรยศออกไปทางอื่นเนี่ยมันจะหายนะ เราต้องดูดีๆแล้ว โอเคก็สำหรับใครที่จะกลับเสื้อแพงก็ นี่เลยอ่านตามนี้เลย มันอาจจะมี บางข้อมันอาจจะยังไม่มีแต่ว่า อย่างเช่นกับเสื้อแพงดังเดิมเนี่ยโอเคมันก็มีแล้ว ก็ไป โอเคเนาะ เอามาต่อกันอันนี้ผมเผื่อให้เลย ในส่วนของตอนที่ป้าย4มาไอ้ปาน4มาพอปาน4มาเนี่ยมันจะมีการทรยศ ก็คือสมมติว่า ผมอยู่สลานผมจะมาอยู่ดาบโลหิต แต่ผมฝึกปานไปได้ช่วงหนึ่ง โดยที่ว่าป้ายผมยังไม่ถึงป้าย10โอเคนะป้ายผมยังไม่ถึงป้าย10ผมอาจจะอยู่แค่ ป้าย6ป้าย6ผมอาจจะอยู่แค่ป้าย6ก็ได้ ตอนนี้มันจำเป็นจะต้องใช้ของในการ ออกสำเร็จวิชาโอเคเนาะ ของแรกก็คือจะอยู่ตัวเนี้ย มันจะไม่มีอะไรขึ้นนะอยู่ตัวนี้เลย นะลูกศิษย์แลกวิชาทั่วไปเนี่ย โอเคเราก็กดเข้าไป เรามาดู ในที่นี้มีอะไรแลกมั่ง โอเคข้างบนเป็น skill สำหรับนิกายคือเราสามารถเรียนได้นิกายในนิกายได้ แต่ถ้าเกิดเราทรยศอันนี้จะหายหมดไม่ว่าจะเป็น ทรยศกับสำนักเดิมหรือทรยศไปที่อื่นมันจะหายหมดเนาะแล้วก็ส่วนของ ตำราอธิบาย skill ตัวนี้สามารถแลกได้ที่นี่เลยแล้วก็ไปจิ้มไปหาคนจิ้มเมา โอเคแล้วก็ตำราอธิบายปานกลับไปหาคนจิ้มเมาโอเคนะ อันนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็น ขั้นหนึ่ง โอเคเรามีตำราพิเศษก็เขียนว่าตำราพิเศษมันพิเศษตรงไหนเนี่ย มันถูกกว่าตรงนู้นหรือไง โอเคเราจะไปนี่เรามาดูของเราดีกว่า มาดูตรงนี้ พอเราเข้ามาถึงตรงเนี้ย ด้วยที่ว่านิกายเนี่ย มันจะไม่มี NCP มาแจกยาเปิดเส้นชีพจรนะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามีตรงเนี้ยไม้แรกเลยโอเคมีตรงเนี้ยไม้แรกเลย โอเคเราก็ สามารถใช้ อันนี้แลกได้เลย แลกได้ตามปานเนาะปาน อันนี้ถึงไหนก็แลกได้โอเค เปิดเส้นชีพจรนะไม่ใช่หมายความว่า เปิดจุดคือปกติเราเปิดได้3พอขึ้นปานนู้นจะเปิดได้4เปิดได้5เราก็ใช้ตัวนี้สามารถเปิดได้เลย ก็เปิด ที่ต้องรอ ตามบันทึกมันเปิดละกัน จนกว่ามันจะครบ8เส้น7เส้นหรือ8เส้นเนี่ย โอเค ตามนี้เลยเรามาดูของเราดีกว่าส่วนที่จะสำเร็จวิชาก็คือเจ้าตัวนี้ โอเคนะมันจะเขียนไว้เลยว่าหลักฐานลูกศิษย์ดาบโลหิตฐานะสำเร็จวิชา โอเคนะสำเร็จวิชาไม่แสดงตัวตนขั้น10เนี่ยเราก็แลกไปเลยใช้80แผ่น10 70ผมไม่มองไม่มีไม่พอก็เลยไม่ได้แลกให้ดู โอเคถ้าเกิด ใครจะสำเร็จวิชาเราก็ต้องมาแลกโอเคนะ เสร็จแล้ว เราไปไหน หลังจากแลกป้ายมาเสร็จแล้วเราก็มากดที่ ตัวนี้เติบโตเห็นไหมล่างสุดยศวิ่งไปเลย โอเคนะ อันนี้เป็นการทรยศออกสำนักแบบพวกที่มาจากที่อื่นนะ มาจากที่อื่นโอเคนะมาจากที่อื่นอย่างเช่น หลายสำนัก มาจากสลานมาจากบูตึง อะไรสำนักต่างๆเนี่ยที่ไม่ใช่มาจาก เสื้อแพง หรืออีกอันหนึ่งก็คือลงเสื้อแพงลงเขาเสื้อแพงปลอมตัวอันนี้ใช้ได้เหมือนกันหมดโอเคนะ ส่วนตอนเนี้ย มันยังเปิดอยู่มันยังไม่เปิดก็สามารถกลับแค่สำนักได้ก็ไปอย่างที่ตอนแรกที่ผมอธิบายให้ดู โอเคเนาะ ก็บอกไว้เลยผม สำนักหน้าจะเป็นอะไร จะเป็น ฉางฟงแล้วกันผมจะพา อย่างที่บอกผมจะพาไปแลกมาฟรี ผมไม่จำได้ว่ามา10หรือมา7มา8อะไรผมจำไม่ได้แต่ว่า ในเซิร์ฟผมไม่แน่ใจว่ามันยังแลกได้ไหมแต่ว่าในเซิร์ฟ3กับเซิร์ฟ2เซิร์ฟ3เนี่ย ยังไม่เห็นมีใครขี่เลย หรือมันอาจจะของแลกมันอาจจะทำยากอยู่ โอเคเราค่อยไปว่ากันละกัน โอเค ในส่วน คลิปที่แล้วคลิปก่อนแล้วก็คลิปที่แล้ว เห็นเนาะ ในส่วนของ quest ก็ผมก็ไล่ทำหมดแล้วจะมีอยู่2ตัวที่ผมทำไม่ได้ก็คือ ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้มันขึ้นแดงผมไปรับแล้วมันรับไม่ได้ ส่วนตัวนี้ เนื่องด้วยว่า ค่าสังหารผมไม่พอผมก็เลยลงไม่ได้โอเคเนาะถ้าเกิดใครค่าสังหารพอเนี่ยเดี๋ยวมันจะประกาศ ที่สำนักเดี๋ยวก็มีคนประกาศว่าชวนให้มาลงแล้วกัน เรามายืนอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วจะมี2ตัว ตัวแรกจะเป็นตัวตรวจสอบคุณสมบัติให้เราเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติก่อน โอเคนะเมื่อเราตรวจสอบเสร็จเห็นไหมมันจะขึ้น ตามนี้เลย เห็นไหมตามนี้เลยนะดูตามนี้เลยนะ ฐานะศูนย์เนี่ยขั้นศูนย์เนี่ยก็คือเรา ยังไม่ได้ป้ายเลยเนี่ย เมื่อเราทรยศเนี่ยเมื่อเราทรยศไม่ว่าทรยศหรือสำเร็จวิชาอะไรประมาณนี้ มันจะลบทุกอย่างเลยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น skill หรืออะไรเนี่ยมันจะลบหมดเลย โอเคนะ ขั้นหนึ่ง ฐานะขั้นหนึ่ง เช่นเดียวกัน ลบหมดทุกอย่างเหมือนกัน พอฐานะขั้นที่2เนี่ย เห็นไหมกำลังภายในเก็บไว้ ลบ แล้วก็ลบกระบวนท่าลบกระบวนท่านี่หมายความว่าลบให้เหลือขั้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเซต1เซต2ของ สำนักสันโดษโอเคนะ ส่วน เมื่อใครถึงขั้น3แล้ว ทรยศหรือสำเร็จวิชาเนี่ย เห็นไหมมันจะเขียนไว้ว่าคงไว้ เห็นไหมคงไว้ทั้งกระบวนท่าทั้งปานคงไว้หมดเลย ลบแค่วิชาเบตเตล็ด โอเคละวิชาเบตเตล็ดของสำนักเนี่ยมันลบอยู่แล้วโอเคเนาะ แล้วมาพอบรรทัดที่2เนี่ยอย่างที่ผมบอกที่ผมพาไปแลกป้ายเมื่อกี้ก็คือขั้น3ถึงขั้น9เนี่ยจำเป็นต้อง ไปหาตัว NCP ตัวนี้เลยแล้วก็แลกหลักฐานมาเพื่อสำเร็จวิชา ขั้น10มีความพิเศษคุณไม่ต้องแลกอะไรเลย ลบแค่ วิชาเบตเตอร์เลตทุกอย่างคงหมด โอเคนะไม่ว่าจะเป็น ชื่อเสียง อย่างหลายๆคนชอบถามว่าเฮ้ยพี่หลังจากที่ผม ออกไปแล้วเนี่ย แล้วผมจะย้อนกลับเข้ามาเนี่ย ค่าชื่อเสียงผมจะเท่าเดิมไหม โอเคนะค่าชื่อเสียงผมเท่าเดิมไหมเนี่ย ค่าชื่อเสียงผม800,000เนี่ย ทั้งที่ขั้น10เนี่ยมัน6มัน200,000 240,000หรือไงเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วก็สำเร็จได้แล้ว โอเคหลังจากนั้นก็ มานี่เลยโอเคแล้วก็เลื่อนมาความสัมพันธ์เนี่ย ก็ถ้าใครอยากรู้ก็อ่านแล้วกันผมขี้เกียจอ่าน เอามาอีก ทิกหนึ่งก็คือ เห็นไหม ตรงที่มันเขียนว่า ผู้ดูแลทรยศชั่วคราวเนี่ย15 วัน สำนักนิกายเนี่ยไอ้สำนักสันโดษเนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือว่า หลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาวันหนึ่งแล้วคุณอยากจะทรยศเลยก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องรอ cooldown 15 วันแต่ถ้าเกิดคุณจะย้อนกลับมาอีกทีคุณต้องรอ cooldown โอเคนะขอเข้าใจนะคุณต้องรอ cooldown ถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมทรยศปุ๊บแล้วผมอยากจะเข้า ดาบโลหิตอีกครั้งเนี่ยผมต้องรออีก15 วันผมถึงจะไปเข้าได้โอเค ก็มาเลย มาดูกันวิธีการทรยศก็เหมือนทั่วๆไป นั่นเองก็คือเข้าตัวเนี้ย หลังจากต้องกดตัวนี้ก่อนนะถ้าไม่กดตัวนี้กดไม่ได้นะกดตัวนี้ปุ๊บก็ผมต้องการออกจากดาบโลหิตโอเคต้องการเนี่ยมาสำเร็จวิชาไปไหนเราก็ แล้วถ้าเราเลือกเสื้อแพงมันก็จะไปอยู่เสื้อแพงเราไม่ไป เราจะ กลับสู่ยุทธภพโอเค กดเข้าไปเรียบร้อย เห็นไหม ไม่ต้องถอดชุดให้มันยุ่งยาก เรียบร้อย ก็ เรียบร้อยจบตัดเนื้อหา มา ดูว่าผมออกยังกดตัว J ไหมกดตัว J ไม่ขึ้น กดที่ ป้ายสำนักโอเคเรียบร้อยผม เรียบร้อยแล้วผมได้ทำการสำเร็จวิชาแล้วเรียบร้อย ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดใครงง มันจะมีออกอีกอันหนึ่งก็คือของตักมอนะที่ผมเคยทำไปแล้ว ก็ เพียงเท่านี้ละกันสำหรับการสำเร็จวิชา ทั้งหมดละกันทั้งขั้น1ขั้น10เนี่ย ใช้วิธีเดียวกันหมดแต่ว่าขั้น3ถึงขั้น9จำเป็นจะต้องใช้ป้ายโอเคเนาะ แต่ว่า ผมว่าถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วจะรีบไปทรยศเลยมันก็น่าเสียดายเนาะก็ต้องรอให้มันเก็บจุดเก็บปานอะไรไปก่อนให้มัน ให้ได้ โอเคขอผิดพลาดประการตรงไหนขออภัยด้วยกันพยายามจะทำให้สั้นๆสุดๆแล้ว ก็ขออภัยแล้วกันหากผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วย หรือมันผิดตรงไหนก็ช่วยคอมเมนต์บอกละกันถ้าเกิดไหนก็ขอขอบคุณท่านเลยที่ติดตามรับชม โอเคก็จบแล้วคลิปนี้ไวมาก โอเคก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ที่เข้ามาทักทายกัน ในเกมด้วย ก็ดีหรือจะเป็นข้างนอกก็ดีก็ขอขอบคุณแล้วกันก็ขอไปแล้ว กันบ๊ายบาย